แม่ว่าไงคะ
พาลูกสาวมา แต่ว่าพอดีลูกสาวหน้าแก่กว่าแม่นิดนึง
ว้า ยังไม่ได้เดบิวต์ค่ะ
เออค่ะ
เออ
หนูขัดสีหน่อยอะไรหน่อย
พามาทำไมคะพามาทำไม
พามาสมัคร MUT ปีหน้า
สองศูนย์สองสี่ที่เราพูดกันเมื่อกี้ใช่ไหม Beyond the Universe
ถูกค่ะ Beyond you Beyond นี่ Beyond มากค่ะ
Beyond มาก
บิยอนเซ่ค่ะ
Beyond
Beyond เอาเป็นว่าไม่ต้องประกวดแล้วเริ่มจากปีหน้าฉันส่งไปเลยหมด
วะ
ส่งไป
เรื่อง
เ
เลย
ส่ง
ออ
จักรวาลตุยแน่
เออ
อ้าว
ฮะ
มงจักรวาลมงแน่ค่ะ
เอาจักรวาลมงแน่มงแน่มงแน่พูดผิด
เออ มงสามมาแน่
มงสามมาแน่
เดี๋ยวโทษนะแล้วที่ว่าจะส่งตัวเองลงนี่ไม่ส่งแล้ว
ฮะ ไม่ละเจอน้องแพรรี่นะฉันว่าเนี่ย ตัวจริง
พร้อมแล้ว
ไม่มี
แพรพร้อมแล้วที่จะทำภารกิจของจักรวาล
แผ่แวก
แถมแพรรี่
แพรรี่ค่ะ
และไม่มีใครฉีกเธอตกเวทีได้แน่นอน
ว้าย
พร้อมตอบคำถาม
พอไหมคะ
พร้อมค่ะ
เออ
คือไม่ต้องกลัว ซ้อมการโดนถีบมาแล้วเรียบร้อย
โอเคเพราะฉะนั้นเธอสู้ได้หมด
อันนี้พาหนูมาประกวดหรือพาหนูมาแกงคะ
ทำมาแกง
พามาฝากแม่ปุ้ยฝากเนื้อฝากตัวสิลูกอ่ะ
เออ เออรักแม่ปุ้ย
เราเป็นนักสู้นะเก่ง